สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน เอฟ ซี อาเตมันใหญ่เกียวคือเก่าเนาะ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหลานชายคือเก่าพี่น้องกับแม่ใหญ่คูณ
ซื้อเศร้าหกมาขายเศร้าเป็ดมันไปซื้อเศร้าเป็ดภาษาเครื่องเลย
แม่ใหญ่คูณสบายดีแม่ใหญ่คูณ ไปได้ไปเก็บผักกะแยงได้หลายอยู่บ่
ได้ได้แล้วพักแยง
มาก็สิไปเอาอยู่มื้อแลงสิแกงหน่อไม้ โอ้เสียเต้ยังนอเสียเต้นี่นอ
เขียนหนังสือสบายดีปะลุงยังวะ
สบายดีปะลุงไหมลูกไหม
เขียนสบายดีปะ
บาดู
อ่าไหนไปเก่งเลยอาเต้ได้สบายนี่
บดีปะดู
โอ้ยเก่งเลยเก่งเลยบักคำเคลียร์ยังกันนะเต้มยังนะ ฮะ
เขียนดี
เขียนมังกร
มังกร
อืมเขียนมังกร
โอ้ยมังกรนี่พี่น้อง
ปูปูปลา
ไปไปนั่งรถไถปะ
ปุดไตมันตุ่มตุ่ม
ฮะ
บ่ ดูไทยมันตุ่มตุ่มอยู่
ต่อมันนี่
ไปพี่น้องเออ
แฟนครับหมอลำเรื่องพี่น้อยไปสองคืนซ้อน <laughs> เบิ่งหมอลำเรื่อง
ต้องขึ้นซ้อนพี่น้องเอ้ย
เออ
นอนพักผ่อนฮักก็ตื่นมาเนี่ย
มื้อใดก็สอดแจ้งมื้อใดก็สอดแจ้งพี่น้อย
สอดแจกสองคืนพี่น้องเอ้ยมันม่วนแห้งเนาะ
โอ้ย
แม่ใหญ่เกี้ยวแม่ใหญ่เงิงแม่ใหญ่คูน
อิง
พูดจนความดัน
แม่ใหญ่คูนความดำให้คือเท้ามึงดูแม่ใหญ่คูนมากกลางคืนเนี่ย เท้าทำพาดแม่ใหญ่คูนมึงดู
วันแรกกับอันเมื่อคืนนี่ฮอดบ่แจ้งซะขึ้น
ความดันขึ้นบ่ ยังมีอีกได้วงหนึ่ง
เออย่างไปหงึกงักหงึกงักทำบุญ
เฮ้ย
อีกสองสามมื้อมีได้
นะโว้ยว่ะ เต้นกับบ่ได้สิพอดบ่ได้เมื่อเมื่อเมื่อแม่นี่ว่ะ
อ่า
สบายดีแล้วสบายดี
อืม อันอีกสองสามมื้อมีได้ย้ายไปบ่
โอ้ยบ่ไป
โอ้มาจากไทยบ่ได้บัดนี้
ยอม ยอม
พี่น้องทางไทยบ่ได้มาน้องใหม่ซุมแพว่าสิมานี่เพิ่นอยู่บ้านด่านนภานบ่คำซาลือดอกบ่ทันฮู้ตัวจริงดอกก็ได้
เอ
ตากันสื่อบ่
ญาติบ่ได้ไปดอกผู้ขานี่ไงมีไงเกี้ยวเราสิไปอยู่ดอก
เนี่ย
อืม
ขามีพยาธิประจำโตแล้วหิวนอนบ่ได้แล้ว
อ่า
จักว่าตัวนี้มีพยาธิบ่บาดนี่
ย่าง
แล้วว่าอยู่อย่าไปมันสองสอดสามสอด
ย่างเมื่อคืนนี่ว่าคือกันก็เหยียบมัน
แต่บุญน้องมาเคียนผู้มาเพิ่นอันน่ะ
คือเหยียบขั้นหน้าเลยเลยนี่ห่วยบ่ไหวว่ะเมื่อเมื่อ
เออ มีแต่จากล่มติ
ผู้นี้แหละนอนเฮือนเอาหลาน
มันเป็นอย่างวินวินนะนะมันก็แบบว่าเขาดวนหน้าดวนหลัง
อา โอ้ยมันแบบว่าเราพักผ่อนบ่เพียงพอเด้
อืมเอาพ่อเพียงพ่อมันด้วนหนาด้วนหลังเลย
อา มีแต่เบิ่งหมอลำเรื่อง
กินอยู่ยามันหากินบ่ได้พักผ่อน
อืม
อืม
กับผู้นี้แหละเอาหลานอยู่เฮือน เอาหลานอาเต้แม่ใหญ่เกี้ยวปืนสุขภาพแข็งแรงแม่ใหญ่เกี้ยวสิไป นี่ต่อเต้สุขภาพแข็งแรง
ลานาตี
อา
ย่องเต้ตลอดเบาะแต่แท้เลยแม่ใหญ่เกี้ยวก็มีโรคคือกันพี่น้องเอ้ย
บัด มีแต่คนมีโรคมีภัยพี่น้องครับใจมักพี่น้อง
เออหากแต่ว่าโรคต่างโรคเนาะผู้ขาบ่อ้อ
ได้ยินข่าวว่าพี่ซุมแพเพิ่นเอื้อยซุมแพมันสิมาว่าคำสาลือว่า สิมายันไปอยู่ยายทุ่มก็สิไปพี่น้อง
อยากก็เจ้าสาวจะซื้อแล้วยันตะขวมาบ่ได้ก็เจ้าท่านเปิดด่านเด้
จังว่านี่แหละ ก็เปิดแล้วแต่ว่าด่าน
ด่านใหญ่เปิดอะไร
เปิดแล้วด่านใหญ่
อืม ยังแต่ด่านน้อยด่านเรือเราบ่ทันเปิด
ด่านเรือด่านยัง
ด่านแถววันนอกวันหินเปิดก็ได้วันเปิดเปิดแต่
ท่านได้เปิด
อ๋อ
มุกดาหารสวรรค์
อา
พระเจ้าขวมตามถูกต้องตามกฎหมายบอกเป็นหยังหรอ
เออจะเป็นไปสัง
อืม
อันนั้นเคยฝนตกบ่ ยังคือแดดเนาะ
มีบัตร
ตัวบางอย่างนะบักตาลนะคือ
ว่าน้ำตาลบ่
เด็ดบ้าน
แบบเอาน้ำตาลน้ำตาลล้วนนะ
แดดได้
สบายดีพี่น้อง ว่าแต่เรื่องอยู่เรื่องกิน <laughs> ว่าแต่อยากกินหวานมักตาลว่าซั่น
บรรยากาศครึ้ม
คือฝนสิตกนี่เนาะ
ต้องอีแล้ว
มื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่บ่าวเบนสิได้ไป รับจ้างไถนาพี่น้องมื้ออื่น <laughs> หาเงินพี่น้องพอได้ซื้อ
หาเงิน
น้ำมึกน้ำมันลงไร่ลงนาพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่
น้ำมันน้ำมัน
ใครสิจ้าง
ขนมขนมให้ลูกชาย
ป้าคอนเพิ่นว่าหากระตังไปซอยเพิ่น เพิ่นจ้างหกแสนกีบ ป้าคอนนี่แหละ มาไถให้ป้านี่ว่าหำเพิ่นว่าก็เลยไปปกติก็เฮาก็ยากอยู่ดอกก็เลยเราบ่มีคนก็เลยไปซอย
ช่วยพร้อมแล้วก็เอาเงินพร้อมแล้วเนาะเอาคนเด็กนี้เนาะ
อืม เอานำเพิ่นหกแสนเพิ่นก็ว่าให้หกแสน
หกสวยหกแสนกีบ
เพิ่นหาก็เลยไปซะบ่ได้เกี่ยวว่าสินั่นดอก แต่คันยากอีหลีก็ให้หลายกว่าหั้นก็บ่ไปแต่ว่า
ไทยหุ่นบ่
แม่นไถหุดซื่อๆนาเพิ่นซาวปลายนะ
เออของเขาได้กะอะไรนอกกะเขาเลี้ยวเห็นเลยดิ
อื้อ นาซาวหกไร่ซาวเจ็ดไร่แหละ
อมอันในนายกับเขากับสิจ้ากัน
อืม นาเราก็บ่ทันได้ไถซ้ำดอกไปไถแล้วแล้วจั่งสิไปว่าเพิ่นหาไปซอยก็เลยไป
ตกกะเลย ตกเลยกะ
สิไปไถหุดกล้าแหละของเราน่ะ
เออเจ๊ดำตกพ่อแล้วเสียเดียว
อื้อ
เออ
พ่อเสียเดียวเลย
บอกมายังบ่ได้อย่างนี้ทำนะยังบ่ได้ตก
เอ้ย จะใกล้ผ้าใกล้มีดแล้วกว่าลูกเอ้ย
เอาทิม ต้องไป
นี่นี่ย่านนี่ระวังมันตกใส่หัวนี่ นั่งใส่ก็บ่นั่งนี่
ไม่
ปะไปนั่งห่มขี้เหล็กกูปะเล่นแข่งกันกูปะออกกำลังกายปะไว้
บอ
ไปออกกำลังกายปะ
บอ
ปะเต้นเพลงปะ พาจะเต้นเพลงงามปะลูกปะไปเต้นให้ป้าลุงเบิ่งไว้ไว้ อืมฝนตกเลยพี่น้องบัดนี้
เริ่มฝนตกบ่ ดีอันนี้ทำยาเขาเขาหลุด
น่ะน่ะน่ะลงมาแม่มาหิวนะ
พี่นะข้างล่าง
เฮ็ดหยังนั่นน่ะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เด็ก
ฮะ
เพื่อน
เฮ็ด
เพื่อน
เฮ็ดเฮือน
โอ้ย
<laughs>
ระวังดุมปาประตู
อืม
ใช้ประตูดีกว่า
ไปประตูดิ
เข้าไปเข้าไป
เพื่อนแต่ผู้เดียวกับเอง แม่เนี่ย
ตามภาษาเด็กน้อย
เจ้าพ่อป้าเรือไฟมาขาย
นี่ยังก็
ปุ๋ยใบเป็นปุ๋ยใส่ยาง
โอ้ยยาง
ใส่
ในที่นั้นก็ได้
ได้ดอกมันหักมันหักแพงนะตัวนี้
เรียกมันนั่ง
พันหก
แพง
พันหกขอซื้อใส่ใส่ยางเขา
ตอนนั้น
พันหกกับห้าสิบบาท
ไปลงไปได้
ปุ๋ยเฮือใบไข่หมุก
ปีนี้ลูก
ฮะ
น่ะ
ปุ๋ยเฮือใบพันหกห้าสิบบาทเขาซื้ออยู่บ้านใส่ยางเอา
แพง
แล้วมันแพง
ไอ้เบ๊ก
ก็เลย
น้ำน้ำมันเบิดแต่ขาดมันนะ
มา
อยู่ปั๊มลายอะไรเนี่ย
อยู่ปั๊มเนาะ อยู่ปั๊มซาปลายพัน
เสาเอ็ดเสาเอ็ดเก้าร้อยน้ำมันในสั่ง
น้องทาง
ปั๊ม คำหุ่นนะ
เออปั๊มยังคือกัน
ที่สิบแปดพัน
ปั๊มข้าวหมูบ่ค่ะ
โอ้มันปั๊มคำหุง ปั๊มพวกรัฐบาล
อืมอืม
ปั๊มขายปกติ
อืม มั่วไปแล้ว
คุณบังเอิญ
มันเว้าหยังวะ
มังกร
มันใช้มังกรน่ะ
คุณบังกร
ใช้ลูกใช้
เป็นมา
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแม่
โอ้พี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดดพี่น้องมีแดดน้อยหนึ่งกับมีฝนน้ำพี่น้อง บรรยากาศบ้านยายเขียวแม่ยายเขียวฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้งัว ฝนตกแต่มีแสงแดดน้ำพี่น้องพอมันตกตามโงนเมฆ โอ้เต้าฝนตก
อย่าเลย
กิน แข่งกัน
กินนี่เลย แรงแข่งกันที่ภาษีภาษีจังเสียนะ
กินแข่งกัน
ออกออกอ่ะกินแข่งกันภาษีเบิร์ดไว้เร็วๆแข่งกันดูภาษีเก่ง อ่าตัวเตะน้องเขาน้องเขาแล้วเอาภาษีเบิร์ดภาษีเบิร์ด เอาเยี่ยมเยี่ยมภาษีเบิร์ดเร็วๆ เอาคักเอาคักดูแห้ง เอามาลุ้นมาโซนบนการพี่น้องภาษีเบิร์ดฮะ
ไอ้เต้ไอ้เต้บัดบัว
เบิร์ดก่อนแหละเบิ้งฮะลุงกวดกอดเบิ้งซะก่อน นั่งบ่
ว่าน่ะมืออยู่เมื่อ
เบิดพี่น้องเอ้ยเบาว่องๆเลย ไอ้แบ็กเด้
โอ้ย
โอ้ยไอ้แบ็กแล้วแล้วไอ้แบ็กของโบเก่งคืออาเต้ซ้ำ
ไอ้เรียกมาเก่ง
น่า
ไอ้เรียกมาเก่งนะ
โดย อ่ะบีบเขาคัก
ค่ะ
อืม
มึงเอ้ยเปียกกวนกวน เปียกกวนกวน ไอ้เวทเปียกไอ้เวทกวน
อ่าน พากันดื้อพี่น้องเอ้ยดื้อตามประสาเด็ก
เอาไปเห็นเพื่อนต้นไม้
ไปทางไหนอีกละบาดนี้
เรียนกันสิ
เออเล่นนี่แหละลูกเล่นนี่แหละ
เรียนอย่าเบ้
อย่าออกไปนอกเด้อฝนตกเด้อลูกเด้อพากันไปนอกเด้อ
พูดถึงตาย
เรียน
เป็นยังกับกระสอบ
เอามึงเด้อ
อุดมสมบูรณ์มันอ้วนเนาะ
กินข้าวกินเร็วลุงป้อนมาจนบ่ทัน หมอหมออ้าย ยำ ซ่าแล้วก็กินซ่ากว่าหมอหมอน้องอีกหมอน้องกินไว กินนมแข่งกันก็ไวเพิ่น มันดูดจวดจวดจวดเบิดแล้ว <laughs> ฮาน
ลายเลยมันจะอ้วน
เออ
มันกินโบราณหมูอ่ะตอนนี้
แต่ที่เพื่อนคนนะ
มันคอยเซ็ต ไหนเลย เจ้าหน้ามันก็คิดไม่ใช่
วัน พี่บ้า
เอาอีกแล้ว
ลุงเบน
ลุงบ่ได้เฮ็ดบ่สิมาให้ลุงอีกเลย
ลุงเอาจีนตีน่ะ
มันก็คือยัง
ลุงบ่ได้เตะนะ ฮะน่ะ
เอาลม ลมพัด
เออ ลมพัดสิมาโทษลุงโอ้ยสร้างเป็นคน
ลมพัดที่ขอโทษเด้อ้
โอ ยบ่เป็นหยังบักคำเอ้ยกูจะขอโทษเลยพี่น้องเก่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 ง
ไม่จะเรียกชอบหรือว่าตาชอบ
ลมพัดอีกแล้ว
<laughs>
เอา
ฮะน่ะไผเฮ็ดบัดนี้
ลมพัด
ลมพัด
เพราะของซีรีส์เป็นกายก็ใส่
เอา
นั่นไผเฮ็ด
ไม่ลมพัดอีกแล้ว
ลมพัดอีกแล้ว
โอ้ย
เอ้า
โอ้ยขอโทษอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
ใครกูน้ำพูด
อืม
ว่าไอ้เตะน้ำกู
อืม
โลวอไปเตะที่จอมผัด
เฮ้ย
ฮะ นาน
ใส่เลื่อนเดียวบอก มือมาเจ็บดอก
บ่เจ็บดอกโอ้คนเก่งก็บ่เจ็บแล้ว
ตะไคร้ประตู เออที่คำ
จักเว้าอีสังกว่า
ดู
อากะคำนะพี่น้อยมาก็สมมาพอควรแล้วพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องว่าเบนกันเย็นเป็นสุขทุกๆท่าน ว่าเบนสิไปเก็บผักแว่นพี่น้องกินกับแกงหน่อไม้ตอนแลงพี่น้องจะได้ก็ ไปถ่าเบิ่งถ่าชมเนาะพี่น้องคลิปต่อไปพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สบายดี